เปิดกล่องปลากัดป่ามหาชัยสีเทา ปลากัดป่าเอเลี่ยนสีเทา สวัสดีค่ะ เปิดกล่องปลากัดป่าเอเลี่ยน ปลากัดป่ามหาชัยที่ซื้อจากไลฟ์สดค่ะ เปิดมามีใบตองสดค่อนข้างหนาห่อใส่ในกล่องมาอย่างดี แบบนี้ถือว่าดีมากๆ ใบตองช่วยลดความร้อนในกล่องปลากัดได้ ถุงปลากัดมีกระดาษห่อภายนอกด้วยค่ะ ระหว่างเปิดห่อปลากัดใจก็แอบลุ้น ปลากัดจะรอดหรือจะร่วง รอดแล้วค่ะ มาต่อกันด้วยถุงที่2 ตอนนี้ความรู้สึกเหมือนได้เปิดห่อโรตี แต่ไม่ใช่โรตีนะคะ ตัวนี้ก็รอดแล้วค่ะ ปลากัด2ตัวนี้ก็ตัวละ1ใบแดง บวกค่าเดินทาง3ใบเขียว มองผ่านถุงลงไป ปลากัด2ตัวสวย ดูแข็งแรง เกี้ยวกราดมากเลยค่ะ น้ำหมักสูตรเข้มข้น ใบหูกวางผสมสีเสียดเทลงไป จากน้ำใสๆก็เปลี่ยนสีคล้ายน้ำชาอ่อนๆ แก้วน้ำหมักโหลใบที่2 เทน้ำหมักลงไป หมดแก้ว หมดจนหยดสุดท้าย ตกแต่งโหลปลากัดด้วยเฟิร์นก้านดำให้ดูสวยงามเป็นธรรมชาติ ปลากัดป่าชอบแน่นอน confirm ค่ะ ทุกครั้งที่ปลากัดเดินทางมา แนะนำให้พักปลากัดในน้ำที่เตรียมไว้ก่อน 15-30 นาทีนะคะ ปลากัดจะได้ปรับสภาพ อุณหภูมิน้ำในถุงปลากัดก็จะปรับเปลี่ยน เป็นอุณหภูมิเดียวกันกับน้ำที่เตรียมไว้ค่ะ เมื่อครบเวลาก็เตรียมปลากัดเพื่อปล่อยลงโหลต่อ ยกแก้วปลากัดตัวที่1ปล่อยลงโหล ปลากัดป่ามหาชัยพัฒนาสีเทาเงาวับตัวนี้ วัย3เดือน หางโพ กระโดงตั้ง ผิวเกล็ดเรียบเนียนสะอาด ปลายตะเกียบมีถุงเท้าสีขาวด้วย สวยลงตัวทุกตรง ยังฟอร์มเครื่องครีบให้สวยได้อีกไกล เอ๊ะ คิดไปคิดมา สีของปลากัดก็แอบคล้ายสีของผ้าม่านอยู่นะคะ ยกแก้วปลากัดตัวที่2ปล่อยลงโหล ปลากัดป่าเอเลี่ยนเทาตัวนี้ กางครีบแต่ละที หางใหญ่ เกล็ดเงาวับ ลายหาง ลายกระโดงโดดเด่น สวยสะดุดตา ว่ายว่ายวกวกวนวนโชว์ความพริ้ว ดูดูแล้ว หางปลากัดป่าเอเลี่ยนเทาตัวนี้ก็คล้ายใบบัวจิ๋วนะคะ พื้นที่ว่าง ยกปลากัดครึ่งชั้น จัดวางลงตำแหน่งให้พอดี ตามด้วยปิดฝากั้น ตามมาด้วยปิดฝาบน ป้องกันปลากัดกระโดดออกนะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ